รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการระเบียงใต้ค่ะวันนี้พามานั่งพูดคุยกันอีกแล้วค่ะถึงประเด็นของการขับเคลื่อนที่จะทำอย่างไรให้พื้นที่ของเราเกิดการพัฒนาอย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนค่ะกระบวนการต่างๆค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะการบูรณาการการทำงานร่วมกันไม่ว่าภาคส่วนไหนค่ะมีส่วนสำคัญที่จะเติมเต็มและพัฒนาศักยภาพของพื้นที่ค่ะวันนี้มาดูความพร้อมของพื้นที่อำเภอเบตงกันบ้างค่ะว่าโอเคเบตงมีความพร้อมถึงประเด็นหรือมุมมองเรื่องไหนโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวและร้านค้าที่ประกอบการต่างๆทั้งร้านอาหารหรือร้านอื่นๆที่เป็นร้านต่อยอดและแหล่งท่องเที่ยวมีความสำคัญอย่างไรวันนี้เราจะมาพูดคุยว่าการขับเคลื่อนเดินหน้าต่อไปของโอเคเบตงเป็นอย่างไรค่ะและตอนนี้เรานั่งอยู่กับคุณหวายค่ะซึ่งคุณหวายเองเป็นนายกสมาคมผู้ประกอบการร้านอาหารในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาของเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียกพี่หวายเลยนะคะค่ะ
ได้ค่ะยินดี
อยากจะให้พี่หวายพูดถึงภาพรวมณตอนนี้ว่าอำเภอเบตงโอเคหรือยังหรือว่าการท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะก็ในสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะคะเบตงยิ่งกว่าโอเค
ค่ะ โอ้ค่ะ
ก็เนื่องจากว่าตั้งแต่เปิดด่านมาเนี่ยค่ะมีนักท่องเที่ยว จากประเทศมาเลเซียเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย
ค่ะ
ตามด่านเบตงนะคะเดือนหนึ่งตกประมาณ27,000คน
โอ้ค่ะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันกับนักท่องเที่ยว
อืม
จากเมืองไทยเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ประมาณ5,000คน
ค่ะ
ต่อเดือนนะคะซึ่งเยอะมากค่ะแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจในตัวเมืองเบตงมีความคึกคักมากขึ้นค่ะ
อืม ค่ะแล้วในการที่เราจะส่งต่อในการต่อยอดแน่นอนว่าในส่วนของร้านค้าหรือร้านอาหารต่างๆก็ได้ผลประโยชน์การตอบรับจากการท่องเที่ยวนี้เอง
ใช่ค่ะ
มุมมองด้านร้านอาหารหรือร้านค้าต่างๆเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อ ปัจจุบัน
ค่ะ
ร้านค้าร้านอาหารตอนนี้เนี่ยค่ะคึกคักมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
บางร้านก็มีแขกเข้ามาเต็มจนทำงานไม่ทัน
ค่ะ
ซึ่งถ้าเทียบกับเมื่อปี2ปีที่ผ่านมาที่ทุกร้านเจอสภาพโควิดนะคะ
ค่ะ
บางร้านก็หยุดไปแล้วก็ทุกคนก็ บ่นว่าสู้ไม่ไหวแต่ว่าทุกคนก็มีกำลังใจที่จะให้
อือหือ
สู้ต่อ
ค่ะ
จนกระทั่งถึงณวันนี้เนี่ยค่ะแล้วก็ทุกคนเนี่ยค่ะก็ happy กับการที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในเบตงแล้วก็ร้านอาหารทุกแห่งเนี่ยค่ะค่อนข้างจะเต็มค่ะ
ค่ะ อือหือบรรยากาศระหว่างช่วงเช้ากับช่วงค่ำหรือกลางคืนเป็นยังไงคะที่นี่
ในช่วงเช้านะคะนักท่องเที่ยวก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเมือง
อาค่ะ
รับประทานอาหารติ่มซำอะไรพวกนี้เป็นธรรมดา
ค่ะ
ก็เป็นปกตินะคะเขาก็จะเดินเดินเดินเที่ยวกัน
อือหือ
แล้วก็ หลังจาก ช่วงหัวค่ำช่วงหัวค่ำก็จะคึกคัก
ค่ะ อา
แต่ละร้านเนี่ยค่ะคึกคักมาก
ค่ะ
ก็คือไม่ว่าต้าเหยินหรือว่าอะไรตรงนี้เนี่ยค่ะก็คือ
อือหือ ค่ะ
จะเต็ม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าเบตงก็มี street art แล้วก็มีแผงลอยที่ให้เดินก็คือนักท่องเที่ยวทานข้าวเสร็จ
ค่ะ อือหือ
เขาก็จะไป เดินเดินต่อเพื่อถ่ายรูป
ค่ะ
บางทีก็คือขายของเล็กๆน้อยๆเขาก็จะไปทานกันค่ะ
อือหือ ค่ะแน่นอนว่าการขับเคลื่อนเนี่ยการดำเนินการของในส่วนของร้านอาหารต่างๆเราก็จะต้องมีการพูดคุยในฐานะที่ไหวเป็น นายกสมาคมอะค่ะเรามีการพูดคุยเพื่อวางแผนหรือว่ารับมือหรือว่าการวางแผนในอนาคตกันยังไงบ้างคะ
ในกลุ่มสมาชิกที่อยู่ในชมรมร้านอาหารเราก็มีการพูดคุยมีการประสานงานแล้วก็ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
คือทำยังไงคือให้ทุกร้านเนี่ยค่ะก็คือเหมือนกับมาตรการ เกี่ยวกับพวกโควิด -19 เราก็ยังคงไว้อยู่
ค่ะ อืม
ก็คือยังนำมาใช้อยู่เหมือนกันอย่างแอลกอฮอล์ล้างมืออะไรพวกนี้เนี่ยค่ะความสะอาดอะไรตรงนี้ก็ยังมีการทำทุกร้านก็ยังทำเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนภาพรวมที่มองดูว่าเราจะพัฒนา
อืม
ร้านในแต่ละร้านตรงนี้ยังไงสิ่งที่สำคัญสำหรับร้านอาหารก็คือสุขอนามัย
ค่ะ อา ค่ะ
สุขอนามัยของร้านสะอาดเรียบร้อยปลอดภัยแล้วอาหารอร่อยค่ะ
อืมค่ะและส่วนหนึ่งที่สำคัญเมื่อคืนนี้ได้แวะเวียนมาแล้วความประทับใจในการให้บริการ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้ทราบว่าเราก็มีการทำเรื่องของร้านค้าต้นแบบอยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าตรงนี้เป็นยังไง
ร้านค้าต้นแบบตรงนี้เนี่ยค่ะก็คือ
ค่ะ
เราได้แบบจากกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
เข้ามาที่เขาให้เป็นมาตรฐาน
อืม
ในเรื่อง โควิด-19 ที่จะต้องดำเนินการ
ค่ะ ค่ะ
อย่างร้านหวายร้อยลี้แล้วก็สุวรรณรสเอง
ค่ะ
ก็เข้ามาตรฐานแล้วก็ทุกๆร้านในเบตงเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เข้ามาตรฐานแล้วทั้งนั้น
อือหือค่ะ
ค่ะแล้วก็ที่พิเศษอีกอันหนึ่งก็คือ อย่างร้านอาหารหวายร้อยลี้เนี่ยค่ะก็ได้ไทยซีเล็ค
ค่ะ อือหือ
จากกระทรวงพาณิชย์เมื่อตอนปี
ค่ะ
20 นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นร้านเดียวในเบตง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่พี่ไหวพูดถึงว่าเมื่อช่วงโควิดเนี่ยเราก็เงียบเหงาบางร้านก็คือว่าไม่สามารถที่จะสู้
ต่อได้
ไหวหรือว่าสู้ต่อได้แต่ที่เหลือมาเนี่ยเราก็ทนฟันฝ่ากันมาทราบ่ว่าได้รับรองแขกจากงานหลายงานอยากจะให้เล่าไปทีละงานค่ะมีงานไหนบ้างคะ
ค่ะ ใช อ๋อ ล่าสุดนี้นะคะเอาเมื่อตอนต้นปีแล้วกัน
ค่ะ
ล่าสุดที่นี่เนี่ยค่ะก็ได้รับรอง เมื่อตอน 5 กุมภานะคะก็ได้รับรองท่านอนุทิน
ค่ะ อือหือค่ะ
ท่านมาเยี่ยมชมที่เบตงแล้วก็มาทานอาหารกันที่นี่ก็มีท่านอนุทินแล้วก็ท่านศักดิ์สยาม
ค่ะ ค่ะ
ที่จะแวะเข้ามาแล้วก็ประทับใจในอำเภอเบตงว่าเราเป็นอำเภอเล็กๆแต่เป็นเมืองที่แบบสวยงาม
อืม ค่ะ
น่าอยู่แล้วก็ผู้คนอัธยาศัยดี
อืม
ค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีงานกีฬาด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นมาก็จะมี Amazing Trail
ค่ะ
Amazing Trail นี่ก็คือเป็นงานเทรลระดับโลก แล้วก็ปีนี้เนี่ยค่ะก็คือเบตงได้เป็นอันดับ 3 ของ USDT
อา ค่ะ
ได้รับเลือกในอันดับโลกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการจัดขึ้นใหม่ ในปีหน้าวันที่ 18 กุมภา
อืม โอ้โฮแสดงว่าร้านต่างๆเนี่ยก็เตรียมความพร้อมแล้วจะต้องรับมือนักท่องเที่ยว
ใช่ค่ะจะต้อง มีทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติทั่วโลกเข้ามานะคะคาดว่าประมาณน่าจะประมาณสัก
ค่ะ อือฮึ
20,000 คน
ค่ะ
ที่เข้ามาวิ่งเทรลกันที่นี่ค่ะ
อือฮึ นอกจากเรื่องของงานกีฬาแล้วยังมีงานอื่นด้วย
อ๋อปลายปีที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยค่ะก็มีงานของ พี่ตูน
ค่ะ
งานวิ่งของพี่ตูนเมื่อ
อืม
พฤศจิกาที่ผ่านมาพี่ตูนก็ลงมานำวิ่งซึ่งตรงนี้ก็คือส่งเสริมการท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
ให้กับเบตง
อือฮึ
ก็คือคนเบตงรวมทั้งต่างจังหวัดจากที่อื่นพื้นที่อื่นก็เข้ามาร่วมวิ่งกันที่นี่ด้วยนะคะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ อนาคตเนี่ยค่ะงานวิ่งลักษณะมินิมาราธอนตรงนี้ก็จัดอยู่ในโปรแกรมการท่องเที่ยวของอำเภอเบตง
อาก็ได้บรรจุเข้าไปในโปรแกรมเรียบร้อย
ใช
ค่ะ
่
นอกจากนั้นก็ยังมีงานรับรองอีก
เออ
ทั้ง
หลายงาน
มอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์
ใช่ เลยค่ะใช่
นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก่อนงานมอเตอร์ไซค์ก็จะมีซุปเปอร์คาร์
ค่ะ
งานซุปเปอร์คาร์นี่แบบโหแบบเราไม่เคยเห็นซุปเปอร์คาร์มานะคะแบบ ทั้งหมด37คันที่เข้ามาก็คือเป็น
ค่ะ
เขาประสานงานมาก่อนที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่ มีเงินนะคะจากประเทศมาเลเซียที่เขาขับรถกันมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็รวมแล้ว 37 คันรวมแล้ว 68 ชีวิต
อืมค่ะ
ที่เข้ามาเขาก็มา
ค่ะ
enjoy กันที่นี่ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะได้รับ การอำนวยความสะดวกจากเทศบาลอำเภอเบตง
ค่ะ
รวมทั้ง ตำรวจการท่องเที่ยวที่จะดูให้ซุปเปอร์คาร์เขา ไปได้สะดวกแล้วก็ไม่รบกวนประชาชนในพื้นที่คือไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เราก็มองเห็นภาพแล้วทุกคน
ค่ะ
happy เขามานอนที่นี่2คืน
ค่ะ อือหือค่ะ
ค่ะก็กลับไปอย่างมีความสุข
และงาน ค่ะสดสดร้อนร้อนๆก็เป็น
งานบิ๊กใช่
Bike Week เป็นยังไงบ้างคะ
โห
Bike Week
Bike Week นี้นะคะ จากข้อมูลมาเนี่ยนะคะว่า คนนักท่องเที่ยวมาเลเซียที่ขับรถบิ๊กไบค์มาเกือบ
อือหือ ค่ะ
1,000 คันนะคะ
อือหือค่ะ
ที่เข้ามาในเบตง
ค่ะ
แล้วเขาก็เข้ามาที่นี่ นอกจากนักท่องเที่ยวมาเลเซียแล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวจากต่างพื้นที่ที่ขับรถรวมกันเข้ามา
อา ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจที่นี่เนี่ยค่ะไม่ว่าโรงแรม
ค่ะ อือหือ
ร้านอาหาร
ค่ะ
ร้านเล็กร้านน้อยตรงนี้ได้ประโยชน์ทั้งหมดเลยเพราะว่าเขาใช้บริการ
อือหือ ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่ง
ที่นี่รับรอง
ที่ ไม่ใช่ที่นี่รับรองอยู่แล้ว
แมทชิ่งธุรกิจเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศวันนั้น
ใช่ค่ะก็ในกลุ่มของ ในภาคของธุรกิจร้านอาหารนี้นะคะเราก็จับมือ
ค่ะ อือหือ
ร่วมกันเพื่อที่จะมอบส่วนลด
ค่ะ
ให้กับลูกค้าบิ๊กไบค์ที่เขาเข้ามาก็บอกว่า ถ้าคุณ มาที่นี่สวมเสื้อหรือว่าอะไรเนี่ยค่ะแสดงสัญลักษณ์หน่อยเราก็จะลดราคาให้
ค่ะ ค่ะ อา
10%
ค่ะ
แบบนี้เราก็จะร่วมกิจกรรมกันนะคะ
ค่ะในฐานะที่เป็นนายกสมาคมอะไรอีกบ้างที่เราจะควรส่งเสริมพัฒนาเพื่อแผนในอนาคตในการรับมือนักท่องเที่ยวอะค่ะ
ระหว่างนี้ผู้ประกอบการแม้กระทั่งร้านอาหาร
ค่ะ อือหือ
สมาคมพ่อค้า
ค่ะ
สมาคมโรงแรม แล้วก็ ตรงนี้นะคะทั้งหมด4สมาคมเราก็ร่วมกันแล้วก็มีการประชุมกับทางอำเภอเป็นประจำทุกเดือน
ค่ะ
เพราะนั้นเวลามีงานส่งต่อกันก็จะมีการเชื่อมต่อกันได้ง่าย
อือหือ
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยค่ะก็คือว่า เรา ในสำหรับร้านอาหารเราก็จะต้องไม่ละเลย
อา
ใช้คำว่าไม่ละเลยแล้วก็พัฒนาตัวเองเพื่อที่จะให้ลูกค้า
ค่ะ
มาแล้วประทับใจ
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งสุดท้ายที่พี่หวายอยากจะฝากบอกถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ว่าเบตงเราโอเคและโอเคยิ่งกว่าเบตงเนี่ยเราจะต้องปักหมุดยังไงบ้างเพื่อมาเบตงค่ะ
โอ้โห อยากจะบอกทุกคนว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตนี้นะคะต้องมาให้ถึงเบตงนะคะคือเบตงเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ slow life อาหารอร่อยอากาศดีแล้วก็คุณภาพชีวิตของคนที่นี่อะค่ะมีความสุขแล้วส่วนใหญ่ก็จะมีอายุยืนกันค่ะเพราะฉะนั้นครั้งหนึ่งต้องมาเบตงค่ะ
ค่ะ ค่ะโอเคเบตงให้คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
โอเคเบตงค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะขอบคุณพี่ไหวนะคะมาพูดคุยกับเราค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรานะคะนอกเหนือจากจะคุยกับนายกสมาคมผู้ประกอบการร้านอาหารอำเภอเบตงจังหวัดยะลาแล้วอีกส่วนหนึ่งที่จะสามารถแบบรับมือส่งต่อเพื่อสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวนั่นก็คือไกด์นั่นเองค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาคุยกับไกด์ในพื้นที่ค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรแล้วก็ภาพของการรับมือกับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในปีถัดๆไปหรือฤดูกาลถัดๆไปจะต้องทำอย่างไรช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วง แก็บมาฝาก ช่วงแก็บมาฝากวันนี้ค่ะพามาแลอาหารพื้นบ้านที่มีชื่อว่าไอลาวาน้ำจิ้มสูตรโบราณกินกับเนื้อตอมนั่นเองค่ะคนรักสุขภาพพลาดไม่ได้กับอาหารท้องถิ่นอย่างผักลวกน้ำพริกปลาทอดรวมไปถึงน้ำลาวาสูตรโบราณกินคู่กับเนื้อตอมร้อยมากๆค่ะเป็นกับข้าวที่หากินยากของครัวร้านครัวสีพี่น้องริมคลองยาล่อนั่นเองค่ะตั้งอยู่ริมนู้นซ้ายบ้านยะลาหมู่หนึ่งตำบลยาลออำเภอเมืองจังหวัดยะลานี่ละค่ะที่นี่นอกจากว่าจะได้กินอาหารพื้นบ้านหรือว่าเมนูพื้นบ้านมาลายูที่หลากหลายแล้วเนี่ยจะบอกว่าฝีมือเป็นการปรุงของแม่และลูกๆร้านนี้ค่ะเจ้าของร้านปรับเปลี่ยนร้านนะคะให้ได้ชมธรรมชาติสวนหลังบ้านเห็นทุ่งนาชมเขายาลอสายน้ำที่ไหลผ่านในคลองยาลอค่ะกินเสร็จแล้วก็เลือกมุมสวยๆถ่ายรูปเก็บไว้ได้ค่ะราคาอาหารพื้นบ้านที่นี่ไม่แพงเหมือนร้านทั่วไปทั้งข้าวปลาทอดบูดูแกงเลียงถาดหนึ่ง40 บาทถ้าเป็นข้าวเนื้อต้มไอลาวาค่ะถาด50 บาทและยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวบ้านๆหรือว่าก๋วยเตี๋ยวกำปงค่ะที่ใส่เนื้อหรือว่าไก่ก็ได้ ร้านนี้จะเน้นอาหารพื้นบ้านเป็นสิ่งแรกๆค่ะส่วนเมนูแนะนำของร้านก็จะเป็นน้ำจิ้มลาวาสูตรโบราณน้ำพริกกะทินั่นเองหากินยากที่เขาจะกินกันในช่วงรายาค่ะของพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่มีการกรุบานเนื้อวัวนั่นเองค่ะคนพื้นที่จะเรียกว่าไอลาวาหรือว่าน้ำไอกาบูนั่นเองนะคะและถ้าใครที่สนใจอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศมาลองกินอาหารบานๆนะคะแวะมาได้ที่ร้านครัวสีพี่น้องริมคลองยาล่อ ร้านจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าไปจนถึง 4 โมงเย็นค่ะ หยุดทุกวันอาทิตย์ แต่บอกไว้ก่อนนะคะ ถ้าว่ามาช้าของอาจหมดได้โดยเฉพาะเมนูข้าวเนื้อต้มไอลาวานั่นเองค่ะ ใครจะสั่งจองได้นะคะ จองล่วงหน้าได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0621590188 ค่ะ ช่วง
ทริป YALA ต้องมาให้ถึงแหล่งเช็คอิน กิน เที่ยว เมืองในหมอก ดอกไม้งาม ใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดน ที่นี่ เบตง ท่องเที่ยวไปกับสีสันเสน่ห์เมืองชายแดน ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและจากประเทศเพื่อนบ้าน ให้หลงไหลมันแล้วมากมาย สวรรค์บนดิน เต็มอิ่มทะเลหมอก บนจุดชมวิว สกายวอล์กไอเยเวง แลนด์มาร์คยอดฮิต สัมผัสลมเย็นๆ ยามเช้า และปุยหมอกขาวฟูฟ่องกว้างไกลสุดตา สุดแสนประทับใจ ได้ feel โรแมนติก ช่างคุ้มค่ากับการเดินทาง ทะเลหมอกเมืองใต้ สวยสุดอลังการจริงๆ เอ่ยชื่อ เมืองเบตง มีหรือจะพ้นเรื่องอาหารเฉพาะถิ่น เลิศรส ของดีของดังของเด็ดที่สายกินการันตีความอร่อย ถ้ายังไม่ได้กินก็ไม่ถึงถิ่นเบตง ธรรมดาซะที่ไหน
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาคุยกันในช่วงที่2ค่ะเมื่อสักครู่นี้เราได้คุยโดยภาพรวมของการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเบตงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยร้านอาหารต่างๆและก็การต่อยอดในการที่จะพัฒนาศักยภาพในการรับนักท่องเที่ยวนั่นเองค่ะส่งไม้ต่อมาในช่วงที่2นี้นะคะเรามานั่งพูดคุยกับไกด์ในพื้นที่ของเราค่ะตอนนี้เรานั่งอยู่กับน้องชิวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวแน่นอนว่าไกด์มีส่วนสำคัญพูดถึงความสำคัญของไกด์ก่อนที่จะทำให้ประทับใจเราจะต้องเป็นยังไงเอ่ย
เราเหมือนสื่อกลางค่ะจริงๆแล้วก็คือทั้งชาวบ้านก็จะเจอกับเราอยู่แล้วเพราะเราเป็นคนในพื้นที่ด้วยค่ะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
แล้วเราก็เหมือนเจ้าบ้านในการต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้ามาค่ะ
อือหือค่ะเจ้าบ้านที่ดีจะต้องดูแลนักท่องเที่ยวยังไงคะ
ก็ก่อนอื่นก็คือเรายิ้มแย้มจริงๆไม่ใช่แค่ตัวไกด์ชาวบ้านเราเองทุกคนค่ะ
ค่ะ อือหือ
ยิ้มแย้มในการต้อนรับตลอดค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะการเข้ามาสัมภาษณ์หรือจะมาท่องเที่ยวหรือต้องการอะไรก็ตามแต่นะคะเรายินดีเสมอค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
ก็เราจะมีทั้งคณะกรรมการมีสมาชิกค่ะแล้วก็มีการเข้าพูดคุยต่อให้ไม่ใช่เป็นสมาชิกนะคะ
ค่ะ
เราก็ยินดีที่จะเข้าไปพูดคุยกันตลอดเพื่อหากิจกรรมทำร่วมกันให้เป็นแนวทางเดียวกันค่ะ
ค่ะภาพการท่องเที่ยวตอนนี้โอเคเบตงโอเคหรือมากกว่าโอเคคะ
มากกว่าโอเคค่ะ
ค่ะยังไงคะ
แฮชแท็กนี้ใช้ได้เลยค่ะว่าเบตงยิ่งกว่าโอเคค่ะจริงๆแล้วเบตงสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ
ใช่เราไม่ได้มีการเป็นฤดูกาลแต่จะมีเป็นการเหมือนกับหัวข้อในแต่ละเดือน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่หวายบอกเมื่อสักครู่ช่วงเบรกแรกบอกว่าที่นี่อาหารดีทรัพยากรดีผู้คนใจดี อยากจะให้แบ่งให้ฟังหน่อย ขยายความหน่อยว่า ทรัพยากรดียังไง การท่องเที่ยวดียังไงอาหารดียังไงผู้คนดียังไงคะ
ทรัพยากรก็ที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะก็คือธรรมชาติของเรานะคะเรา
ค่ะ
รักษาธรรมชาติคงอยู่ของความสวยงามแต่เราจะพัฒนาในการเหมือนกับจัดการดูแลเพื่อให้นักท่องเที่ยวสบายใจมากกว่าค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเราจะรักษาความสวยงามยังคงอยู่
อือหือ
ใช่อันนี้เป็นจุดยืนของเมืองเบตงค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วอาหารดีล่ะคะ
อาหารนี่คือเราเป็นพหุวัฒนธรรมค่ะไม่ว่าจะชอบรสชาติแบบไหนค่ะเราสามารถหาได้ในพื้นที่
ค่ะ อือหือ
ใช่ค่ะ
ค่ะผู้คนดีล่ะคะใจดียังไงเอ่ย
ผู้คนก็มันเป็นเหมือนส่งต่อรุ่นสู่รุ่นอยู่แล้วค่ะก็เหมือนกับตัวชิวเองนะคะก็อาจจะแบบเหมือนอากงอาม่าอย่างเงี้ยค่ะก็ยิ้มแย้มกับเพื่อนบ้านแล้วก็คนต่างพื้นที่ตลอดแล้วทำให้เราซึมซับมา
อือหือ ค่ะ
ใช่แล้วมันทำให้เรามีความสามัคคีแล้วก็ที่จะยิ้มต้อนรับค่ะ
อือหือ ค่ะการพัฒนาของแต่ละจุดของการท่องเที่ยวค่ะในฐานะที่เราเป็นไกด์เนี่ยตอนนี้เราเห็นคนในชุมชนเขาเริ่มแบบพัฒนาตัวเองยังไงบ้างที่จะช่วยแบบว่าเออไกด์สบายใจละบางส่วนตรงนี้เขามีข้อมูลให้เราหรือว่าสามารถส่งต่ออย่างอื่นให้เราได้อีกอะค่ะ
ที่สบายใจอย่างแรกนะคะด้านภาษาของเราค่ะคนในพื้นที่จริงๆแล้วต้องมากกว่า2ภาษา
อา ค่ะ ค่ะ
มันเป็นความเหมือนเคยชินที่ส่งต่อกันมาถึงแม้ในรั้วโรงเรียนสอนแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ในรั้วบ้านในรั้วชุมชน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ภาษาที่สามารถสื่อสารกันได้แล้วใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วทราบว่าพอเวลาเราลงพื้นที่แต่ละจุดเนี่ยเราเห็น เหมือนผู้ที่คอยช่วยเหลือนักท่องเที่ยวให้กับเราคนขับรถบ้างล่ะชาวบ้านบ้างล่ะตอนนี้เขาเริ่มใส่ข้อมูลนี่ข้อมูลนั่นพูดคุยกับนักท่องเที่ยวกับเราไปด้วยเนี่ยเรารู้สึกเป็นยังไงเขาพัฒนายังไง
อันนี้ต้องใช้คำว่าสามารถมาทดสอบได้เลยนะคะก็คือมาสัมผัสได้ด้วยตัวเองเลยค่ะจริงๆทุกอาชีพในพื้นที่เบตงเรามีเหมือน
ค่ะ ค่ะ
skill เล็กๆในการต้อนรับเพื่อนใช่ค่ะแล้วก็ทุกคนจะมีข้อมูลเพราะทุกคนใช้ชีวิตพื้นที่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วก็อาจจะอยากได้ข้อมูลตรงส่วนไหนเจาะลึกขนาดไหนนะคะต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง
อะฮะ ค่ะ ค่ะ อือฮึค่ะยกตัวอย่างที่สกายวอล์กหน่อยว่า คนขับรถเขาสามารถตอบโต้พูดคุยได้ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะก็คือไกด์เองก็คือไปบ่อยอยู่แล้วใช่ไหมคะตัวนักท่องเที่ยวตัวทุกคนที่อยู่ในตำแหน่งทุกๆตำแหน่งอะค่ะสามารถให้ข้อมูลได้เบื้องต้นความน่ารักของเรายังมีไม่ใช่เพียงแค่สกายวอล์กเราจะสามารถโปรโมทได้ทั้งเมืองเบตงใช่
ค่ะ ค่ะ อือฮึค่ะถ้าเป็นช่วงฤดูกาลถ้าจะให้แนะนำให้คุณผู้ชมมาถ้าปลายปีน่าจะเที่ยวตรงไหนถ้าต้นปีน่าจะเที่ยวตรงไหนอำเภอเบตงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากแนะนำยังไงบ้าง
เราแบ่งแบบนี้ค่ะเหมือนกับช่วงที่หนาวที่คนอื่นจะขึ้นภาคเหนือจริงๆล่องมาใต้เบตงได้ค่ะก็คือตัวสกายวอล์กจะมีทะเลหมอกจริงๆไม่ไปแค่สกายวอล์กมีอีกหลายๆจุดนะคะที่จะสามารถชมทะเลหมอกได้ใช่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราตรงตามคำขวัญค่ะเมืองในหมอก
อือฮึ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้ากลางๆปีเราเปลี่ยนบรรยากาศเราชมวิวทิวทัศน์ภูเขาแบบนี้ได้
ค่ะ
ส่วนช่วงปลายปีจะเป็นช่วงหน้าผลไม้ค่ะ เชิญชวนมาทานทุเรียนได้นะคะผลไม้ของท้องถิ่นส้มโชกุนอย่างนี้ก็ได้ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะในฐานะเป็นไกด์ที่ผ่านมากิจกรรมไหนที่แบบว่าเป็นกิจกรรมใหญ่แล้วก็บูรณาการการทำงานร่วมกันแล้วก็ไกด์เองประทับใจกับงานนั้นคืองานอะไรคะ
ขอยกตัวอย่างงานที่เพิ่งผ่านมาที่ชิวรับผิดชอบค่ะก็คือมันเป็นการท่องเที่ยวของซูเปอร์คาร์
ค่ะ อา
ซูเปอร์คาร์เป็นกลุ่มของมาเลเซียค่ะเขาชื่อ
ค่ะ
Next Driver เขาเข้ามา 37 คันมันไม่ง่ายเลยนะคะที่จะเอารถซูเปอร์คาร์เข้ามาทีเดียว
ค่ะ
37 คันแต่อันนี้ต้องขอบคุณที่เหมือนภาครัฐของเมืองเบตงค่ะทั้งในอำเภอนายกเทศมนตรีเบตงค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ท่านน่ารักมากๆด่าน
อือฮึ
ทุกท่านก็คือให้ความร่วมมือใช่ค่ะตัวไกด์เองก็ทำงานง่ายนักท่องเที่ยวก็ประทับใจค่ะ
ค่ะ ค่ะในฐานะที่เราเป็นไกด์ในพื้นที่บางทีเราต้องทำงานร่วมกันกับไกด์ที่มาจากต่างถิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีการแบบสื่อสารหรือพูดคุยยังไงที่ให้มันเป็นไปในทิศทางเดียวกันไหมคะ
ก็ จริงๆเมืองเบตงเราไม่ได้จำกัดเลยนะคะไม่ว่าจะอาชีพใดอยากเข้ามาก็ตามไกด์จากนอกพื้นที่เข้ามาเราก็ยินดีค่ะก็สามารถเข้ามาพูดคุยได้ตลอดจะผ่านทางช่องทางสมาคมหรือช่องทางเหมือนการเสวนาต่างๆที่เรามีจัดขึ้นอยู่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะแล้วสิ่งที่เราอยากจะให้แบบว่าศักยภาพของการพัฒนานอกจากผู้ประกอบการเองตัวไกด์เองอยากจะฝากชุมชนเราอยากจะฝากอะไรคะ
ฝากให้กับชุมชนใช่ไหมคะตอนนี้นะคะก็มีสโลแกนที่ว่าชุมชน มั่งคั่งยั่งยืนใช่ไหมคะก็
อา ค่ะ
เราก็พัฒนาค่ะตัวเราเองเหมือนตัวชิวก็คือเป็นเหมือนรุ่นหลังใช่ไหมคะเราก็จะร่วมมือกับรุ่นก่อนหน้ารักษาวัฒนธรรมสิ่งสวยงามที่มีอยู่ค่ะเอามาพัฒนาต่อยอดก็เดินไปด้วยกันได้นะคะเชิญชวนค่ะ
ค่ะ ค่ะในฐานะที่ชิวก็ถือว่าเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่แบบรับมือต่อจากคุณพ่อคุณแม่มาสร้างเป็นอาชีพแล้วก็สร้างเป็นรายได้ให้กับเรา สิ่งที่เราอยากฝากบอกนักท่องเที่ยวล่ะคะ เชิญชวนหน่อยเพราะว่าเราโอเคเบตงยิ่งกว่าโอเคด้วย อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวยังไงบ้าง
ค่ะ อันนี้ก็คือประสบมาด้วยตัวเองนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเหมือนไม่มั่นใจในความปลอดภัยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องลองมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ สื่อต่างๆที่แชร์ออกไปเป็นภาพความสวยงามใช่ไหมคะ แต่บางอย่างก็คือมันไม่สามารถถ่ายทอดไปได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำใจ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนการต้อนรับต่างๆ อยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นการพูดคุยนะคะว่าณตอนนี้เบตงโอเคและยิ่งกว่าโอเคค่ะต้องมาสัมผัสแล้วก็ปักหมุดที่เบตงค่ะเราได้เห็นกระบวนการขับเคลื่อนทั้งในส่วนของภาคธุรกิจหรือว่าภาคเอกชนและสิ่งสำคัญคือการบูรณาการการทำงานร่วมกันไม่เพียงแค่เอกชนหรือภาครัฐแต่พี่น้องประชาชนในพื้นที่คือส่วนเติมเต็มที่สำคัญที่จะขับเคลื่อนในการพัฒนาสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนได้ค่ะวันนี้ขอบคุณน้องชิวนะคะมาพูดคุยกับเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการระเบียงใต้ได้ทุกวันเวลาเดียวกันนี้นะคะว่าเราจะมาพูดคุยถึงประเด็นในการขับเคลื่อนที่ตอบโจทย์สร้างความยั่งยืนในพื้นที่ได้อย่างไรติดตามได้ในรายการระเบียงใต้วันนี้บีทีมงานแล้วก็น้องชิวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีค่ะ